ปีนี้กรมทรัพยากรธรณีก็เปิดศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัยทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางติดตามเฝ้าระวังประเมินสถานการณ์ธรณีพิบัติภัยระดับประเทศ ซึ่งภายในปี 2568 ก็มีแผนจะติดตั้งเครื่องมือตรวจวัดครอบคลุมพื้นที่เสี่ยงให้ได้ 600 สถานีทั่วประเทศนะครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เปิดเผยข้อมูลเหตุการณ์ธรณีพิบัติภัยในรอบปี 2567 พบว่าประเทศไทยเผชิญเหตุการณ์ธรณีพิบัติภัย รวม 1,112 เหตุการณ์ เป็นแผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลาก 160 เหตุการณ์ แผ่นดินไหว 947 เหตุการณ์ และหลุมยุบรวม 5 เหตุการณ์ จากการสำรวจล่าสุดพบว่าประเทศไทยมีพื้นที่เสี่ยงแผ่นดินถล่มระดับสูงมากถึงปานกลางครอบคลุมพื้นที่ 54 จังหวัด 463 อำเภอ 1,984 ตำบล 15,559 หมู่บ้าน คิดเป็นพื้นที่เสี่ยงรวม 142,067 ตารางกิโลเมตร หรือ 84.8 ล้านไร่ คิดเป็นถึงประมาณ 25% ของพื้นที่ประเทศไทยนะครับ โดยเมื่อ 1 ตุลาคม 2567 คณะรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำแผนที่ พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดแผ่นดินถล่มของประเทศไทย ไปใช้ประกอบการเตรียมความพร้อมป้องกันเฝ้าระวังและเตือนภัยในพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดแผ่นดินถล่มในส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเร็ว ซึ่งล่าสุดกรมทรัพยากรธรณีก็เปิดศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัย มีนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานนะครับ ศูนย์นี้จะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางติดตามเฝ้าระวัง แล้วก็ประเมินสถานการณ์ธรณีพิบัติภัยระดับประเทศ บูรณาการร่วมกับชุมชนและเครือข่ายท้องถิ่น เพื่อการแจ้งเตือนที่รวดเร็วมีประสิทธิภาพลดความเสียหายและความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับ นายพิชิตสมบัติมากอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีก็ระบุว่าในปี 2568 กรมทรัพยากรธรณีมีแผนที่จะเร่งติดตั้งเครื่องตรวจติดตามการเคลื่อนตัวของมวลดินเพิ่มอีกกว่า 140 สถานีครอบคลุมพื้นที่เสี่ยงธรณีพิบัติภัยแผ่นดินถล่ม ในจังหวัดภาคเหนือภาคตะวันตกและภาคใต้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนติดตั้งรวม 600 สถานีทั่วประเทศเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการรับมือ ลดความเสี่ยงจากธรณีพิบัติภัยให้กับชุมชนอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับแผนที่พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดแผ่นดินถล่มของประเทศไทยในตอนนี้จัดทำฐานข้อมูลครอบคลุม 54 จังหวัด 463 อำเภอ 1,984 ตำบลนะครับและก็มีหนังสือคู่มือลดผลกระทบธรณีพิบัติภัยแผ่นดินถล่ม 2567 ซึ่งสามารถดาวน์โหลดข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมทรัพยากรธรณีครับ